ดัชนีตลาดหุ้นไทยนะคะทำ New Highs ใหม่เรื่อยๆเลยนะคะ แนวโน้มในช่วงสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะเหลือเวลาทำการเพียงแค่พรุ่งนี้วันเดียวนะคะ มาวิเคราะห์เจาะลึกแนวโน้มการลงทุนตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้ค่ะ กับรองกรรมการผู้จัดการจากบล.คันทรี่กรุ๊ปนะคะ อยู่ในสายกับคุณรณกฤต สารินวงศ์ค่ะ คุณรณกฤตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ภาพของเซ็ตเด็กไทยนั้นมีแรงเก็งกำไรดันดัชนีเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ แนวโน้มบ่ายนี้น่าจะเป็นยังไงคะ
ก็แนวโน้มวันนี้ น่าจะแกว่งตัวทั้งสองทิศทางนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าเราจะเห็นว่ามีสลับบวกสลับลบ คงเป็นเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดมองในเฉพาะบ้านเราเองเนี่ย ดัชนีขึ้นมาเยอะแล้วก็นักวิเคราะห์เริ่มที่จะ มีคำแนะนำให้นักลงทุนในระยะสั้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เริ่มทยอย take profit บางส่วนเพราะว่าดัชนีขึ้นร้อนแรงเกินไป ประเด็นที่สองคือว่าถ้าดูในต่างประเทศเนี่ยนะครับ การออก QE บ่อยๆไม่ใช่เป็นเรื่องดีเท่าไหร่ ก็แสดงว่าเศรษฐกิจอเมริกานั้น
อืม
อาจจะต้องถูกกระตุ้น อย่างต่อเนื่องเพราะว่ามีโอกาสที่จะชะลอตัว นะฮะแล้วก็เรื่องของ หน้าผาการคลังยังไม่ได้ถูกแก้ไขเลย
ค่ะ
เพราะมันก็เลยถูกมุมมองในทำนองว่าเอ๊ะอย่างนี้ตลาด กำลังจะไปในทิศทางที่ถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าปัญหาทางด้านการเงินของประเทศใหญ่ๆยังมีปัญหาอยู่เลย นะครับว่าตรงนี้นักลงทุนที่ กลยุทธ์สำคัญนะครับก็คือว่าคนที่มีกลยุทธ์ต่ำๆหมายความว่ากลยุทธ์ที่ถูกกว่าตลาดสัก2 เดือนเนี่ยถือหุ้นได้ไม่เป็นไร
มีกำไรที่
แต่ว่าหุ้นตัวนั้นจะต้องไม่เป็นหุ้นที่เกินมูลค่ามากเกินไป
ค่ะ
นะครับส่วน หุ้นที่มีต้นทุนใกล้ตลาดมากๆภายในไม่เกิน2 สัปดาห์
ค่ะ
ผมว่าขอให้เป็นการเทรดสั้นๆครับ
ก็คือขายทำกำไรบ้างบางส่วน นะคะสำหรับตัวที่ไม่แตกต่างกันมากนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีหุ้นอยู่ในพอร์ตตอนนี้อยากจะรู้ว่าหุ้นของคุณนั้นเนี่ยราคานั้นสูงกว่ามูลค่าหรือยังก็ปรึกษากับคุณรณกฤตได้เช่นกันนะคะโทรเข้ามาพูดคุยกันนะคะเปิดกันสั้นๆสักสาย2สายนะคะเบอร์ขึ้นที่หน้าจอนี้แล้วนะคะไปที่สายแรกคุณวิภาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
เรียนมี AOT ที่ต้นทุน 90 บาทนะคะ CPN นะคะ มีต้นทุน 79 บาทนะคะ
ค่ะค่ะ
สองตัวนี้ควรจะขายที่ราคาเท่าไหร่คะ และ CPALL กับ
ค่ะ
CPF นี่เลือกเข้าซื้อตัวไหนดีคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ตัว AOT ก็เข้ากับที่ผมบอกเลยนะฮะคือต้นทุนเนี่ยอยู่ห่างจากกระดานแค่ประมาณ3
ค่ะ ค่ะ
วันเองครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องบอกแล้วว่าชัดเจนนำกลยุทธ์เมื่อสักครู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ว่าถ้ากลยุทธ์ใกล้ตลาดภายใน2 สัปดาห์เนี่ยผมว่าเล่นสั้นครับขายก็ขายตรงนี้
เล่นสั้นนะคะให้ขายก่อนนะคะ ค่ะ
CPN นะฮะเมื่อกี้ผมจำต้นทุนไม่ได้เท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะ
CPN นะคะรู้สึก
ก็พิจารณาต้นทุนดูครับว่าต้นทุนที่มีอยู่นั้นใกล้ราคากระดาน
ได้กำไรบ้างเล็กน้อยค่ะต้นทุน79 บาทค่ะ
79ก็คือตรงนี้นะครับก็คือต่างกันไม่มากก็เหมือนเดิมกลยุทธ์เดิมเลยครับ
ค่ะ ค่ะขายก่อนนะคะ
ให้ยึดกลยุทธ์ไว้นะครับ
ค่ะส่วนตัว CPF กับ
ส่วน
CPALL ดูแล้วตัวไหนน่าโดดเด่นกว่ากันคะ
CPF กับ CPO เนี่ยนะครับถ้าเกิดจะถือระยะยาวผมว่า
ค่ะ
CPF น่าสนใจเพราะว่าราคาหุ้นยังไม่ขึ้นครับ
ค่ะ CPF ดูน่าสนใจนะคะ ถ้าถือในระยะยาวนะคะ เดี๋ยวไปที่สายคุณปรีชาต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับผมขอสมบูรณ์แอดวานซ์นะครับ
อะไรนะคะ
ขอสมบูรณ์แอดวานซ์นะครับข้อความเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ซื้อไว้หรือยังคะ
มีลงทุนไว้หรือยังครับ
ซื้อไว้แล้วครับซื้อไว้สัก 2 อาทิตย์3
ราคาครับ
อาทิตย์แล้ว
ต้นทุนเท่าไหร่คะ
28.50 บาทครับ
28ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ครับคุณครับ
คืออย่างนี้หุ้นตัวนี้เนี่ยผมเท่าที่ผมสังเกตพฤติกรรมมาติดต่อประมาณ2 เดือนแล้วราคาหุ้นไม่วิ่ง
ค่ะ
คือถ้าเกิดนักลงทุนจะถือลงทุนข้ามปีไม่เป็นไรแต่ผมกำลังมองว่าprice performance ก็เรียกว่าศักยภาพด้านราคาหุ้นเนี่ย นะไม่สนุกเลย
อืม
นะฮะตรงนี้ผมว่าอาจจะเปลี่ยนตัวเล่นไป
นิ่งเลยนะคะ ค่ะ
ในราคา20กว่าบาทตรงนี้เนี่ยนะฮะ นักลงทุนอาจจะไปเข้าเป็นตัวไทยคมก็ได้ รอย่อตัวหน่อยหนึ่งเป็นไทยคมไปนะครับรอซื้อมาอ่อนตัว
ค่ะ ค่ะ
น่าจะมีอัพไซด์ในการวิ่งง่ายกว่าในราคาที่ใกล้เคียงกัน
ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ราคาหน้ากระดาน 28 บาท 25 สตางค์ ต้นทุนก็ 28 บาท 50 สตางค์นะคะ แพงกว่านี้แค่สลึงเดียวนะคะ ก็อาจจะเปลี่ยนตัวไปเป็นไทยคมได้ แต่ไทยคมต้องรอจังหวะในการเข้านิดนึงนะคะสำหรับคุณปรีชานะคะ ส่วนกลยุทธ์ในช่วงบ่ายนี้นะคะ คุณรณกฤตแนะนำนักลงทุนยังไงดีคะ
ก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับว่า
ค่ะ
ช่วงบ่าย เราก็ระวังตลาดนิดนึงนะครับแค่อาจจะเลือกหุ้นเทรดเป็นหุ้นที่
ค่ะ
เป็นหุ้นขนาดที่ไม่ใหญ่มากแล้วก็เท่าที่ดูแล้วหุ้นในกลุ่มรับเหมาก่อสร้างขนาดเล็กนี่ยังกลับมาเล่นหวือหวากันได้
ค่ะ
ก็อาจจะไปเลือกหุ้นเหล่านั้นกันนะครับ
ตอนนี้ทาง Country Group แนะนำหุ้นในกลุ่มก่อสร้างตัวไหนเด่นคะ
กลุ่มรับเหมาเล็กที่เราแนะนำในช่วงนี้ก็สลับมาหลายตัวนะครับอย่างล่าสุดวันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็มามอง ยกตัวอย่างเช่นนะครับเช่นหุ้น
ค่ะ
รับเหมาตัวโฟกัสซึ่งก็เป็นรับเหมาก่อสร้างขนาดเล็กที่ราคายังไม่วิ่งเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะประมาณนี้นะครับดูประมาณนี้ครับ
ค่ะ ก็คือโฟกัสนะคะ แล้วดูแนวโน้มของ CK กับ ITD ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ CK เริ่มมีย่อมาบ้างแล้ว
ถ้าเป็นตัวชอกันช่างนี่ถือว่าขึ้นมาเยอะแล้วครับเราก็เลยไม่ตามครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วน ITD
อิตาเลียนไทยโดยคำแนะนำเราก็มองให้ถือข้ามปีครับ
ค่ะ อิตาเลียนไทยถือข้ามปีได้นะคะ แนะนำให้ถือได้อยู่สำหรับ ITD นะคะ ค่ะ คุณรณกิจคะ นอกจากกลุ่มของรับเหมาก่อสร้างแล้ว มีตัวอื่นกลุ่มอื่นเด่นๆ แนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
คือตอนนี้ตัวรับเหมาจะค่อนข้างเด่นกว่าครับในขณะที่กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมยานยนต์กลายเป็นอืดไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็กลุ่มรับเหมาก่อสร้างนี้อยากมองว่าในปีหน้าค่อนข้างเด่นเพราะนั้นจะเป็นกลุ่มที่ยังคงสามารถจะเล่นวนได้เรื่อยๆนะครับตัวไหนขึ้นไปแรงๆเราก็ take profit ตัวไหนลงมาเริ่มย่อตัวลงมาเราก็ดูจังหวะในการเข้ารับครับ
ค่ะ แล้วมองว่าดัชนีน่าจะมีโอกาสปรับฐานในเร็วๆนี้ไหมคะ
เราก็มองว่าแนวต้านสำคัญอาจจะมีคือ 1,366 นะฮะอาจจะมีการปรับเริ่มทยอยปรับฐานบ้างตรงนั้นครับ
ค่ะ อาจจะมีการเริ่มทยอยปรับฐานที่ 1,360 จุดนะคะวันนี้ขอบคุณคุณรณกฤตมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณรณกฤต สารินวงศ์นะคะจากบล.คันทรี่กรุ๊ปค่ะมองว่าภาพของดัชนีในช่วงบ่ายนี้ยังคงผันผวนอยู่นะคะไม่แน่อาจจะแดงไม่แน่อาจจะบวกได้ก็ไม่มีใครทราบการล่วงหน้านะคะแต่ว่ายังไงก็ตามกลยุทธ์ในช่วงนี้สำหรับใครที่มีหุ้นอยู่นะคะแล้วก็มีกำไรเยอะแล้วคือราคาของคุณเนี่ยต่ำกว่ากระดานสักประมาณเดือน2เดือนก็คือกำไรเยอะเลยถือต่อได้นะคะแต่ใครที่ราคาไม่ต่างจากหน้ากระดานมากนักเนี่ยต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็ถ้ามีกำไรก็อาจจะล็อกขายทำกำไรไปก่อนเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าดัชนีหุ้นไทยขึ้นมาสูงสุดในรอบ 16 ปีหุ้นที่คุณซื้อตอนนี้ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ซื้อแค่สัปดาห์นี้หรือว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคือระดับที่ราคาสูงที่สุดในรอบ 15-16 ปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าดัชนีปรับฐานแรงนั้นจะออกไม่ทันแล้วก็จะติดสูงอีกนะคะส่วนหุ้นที่แนะนำนะคะก็กลุ่มของรับเหมาก็แนะนำเป็น ITD นี้ถือข้ามปีได้นะคะหมดเวลาของรายการแล้วนะคะลากันไปก่อนยังไงก็ตามบ่ายนี้ไม่รู้ว่าจะเขียวจะแดงก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีกับตลาดหุ้นไทยบ่ายนี้นะคะธนวัฒน์และทีมงานลาไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ